มหาเถเรปมาเทนะ ทวารกเยนะกตัง สัพพังอปราทังขมตุโนพันเต
อหังขมามิตุมเหปิเมขมิตพัง อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวสมิชตุสเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนลโสยถามณิโชติรโสยถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโลโควินัสสตุ มาเตภวัตวันตลายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังกายกรรมก็ดีวจีกรรมก็ดีมโนกรรมก็ดี กรรมอันใดที่พวกท่านทั้งหลายได้ประมาทพลาดพลั้งทั้งต่อหน้าและลับหลัง ผมอาตมาอโหสิกรรมนำเสียซึ่งโทษไม่ให้เป็นบาปเป็นกรรมแก่กันและกัน กายกรรมก็ดีวจีกรรมก็ดีมโนกรรมก็ดีกรรมอันใดที่ผมอาตมาได้ล่วงเกินพวกท่านทั้งหลาย ขอพวกท่านทั้งหลายอโหสิกรรมนำเสียซึ่งโทษไม่ให้เป็นบาปเป็นกรรมแก่ผมด้วย บุญกุศลอันใดที่พวกท่านทั้งหลายได้กระทำบำเพ็ญมาขออนุโมทนาในบุญกุศลเหล่านั้น อันหนึ่งบุญกุศลอันใดที่ผมอาตมาได้บำเพ็ญภาวนามาด้วยกายวาจาจิต ขออุทิศแผ่ถวาย ให้ท่านทั้งหลาย จงเป็นผู้เจริญงอกงามไพบูลย์ ในบวรพุทธศาสนาด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ ตกลงไปพักวัดคำน้ำบุญ โอ้ไกลได้ร้อยกว่ากิโลแล้วจากนี้ มุกดาหาร เอากล่าว ต้อนรับสักนิดหน่อยเวลาก็ไม่มาก วันนี้ถือว่าเป็นมงคลยิ่ง ก็ในหลวงพ่อในนามเจ้าอาวาสก็ มีความยินดีปิติปราโมทย์ ว่าครูบาอาจารย์ได้นำ ศรัทธาญาติโยมมากราบเยี่ยม ก็ เท่าที่ทำได้ก็ ต้อนรับปฏิสันถานไปตาม มีตามได้ มันก็เป็น <coughs> ธรรมเนียมของครูบาอาจารย์สายวัดป่า ในฤดูพรรษามาท่านก็ ไปกราบเยี่ยมถวายมุทิตาสักการะ แต่ว่าขอขมาลาโทษเพื่อได้ผิดพลาดล่วงเกิน ท่านก็ได้อโหสิกรรมบางครั้งบางโอกาสก็ได้ฟังโอวาท โอวาท ประสบการณ์ที่ท่านได้ฝึกปฏิบัติมา ทำให้พระใหม่ ได้ฟังอาจจะสุขคิดขึ้นมาอาจจะเกิดศรัทธา เลื่อมใสเชื่อมั่นใน ข้อวัดปฏิบัติ เหมือนหลวงพ่อสมัยบวช บวชได้สองพรรษา ไปกราบเยี่ยมหลวงปู่ฟั่นอยู่ถ้ำขามจังหวัดสกลนคร ไปกับชาวอยุธยา วัดบึงลัทธิวัน หลวงปู่ฟั่นท่านก็เทศแบบภาษาง่ายๆว่ารักษาศีลรักษาธรรมปฏิบัติธรรมมันจะไปยากอะไร เราก็ระวัง ขาเราสองข้างเนี่ย ระวังมือเราสองข้างระวัง หัวปากอันหนึ่งมันก็เป็นศีลแล้วศีลห้าประการเป็นศีลมันเป็นแล้วอู้เราเกิดมาไม่เคยได้ยินได้ฟังกัน มัน สะดุดใจแล้วก็ฉุกคิดขึ้นมาโอ้ยเกิดศรัทธาอย่างแรงกล้า ท่านแจกรูปแจกอะไรให้ไม่เอาเลยเอาทำอย่างเดียว ก็ยังไม่ลืมเท่าเดี๋ยวนี้เป็นเกือบห้าสิบปีมาแล้ว นี่ มันมันมันเป็นคำพูดของพระมหาเถระที่ท่านมีประสบการณ์ ท่านพูดข้อวัดปฏิบัติเหมือนหลวงปู่ชาเรานี่หลวงปู่ชาเรา ท่านก็ สามารถดักจิตใจของ พระหนุ่ม ญาติโยมหลายๆท่านหลายๆคน ในเรื่อง ในเรื่องประพฤติปฏิบัติในทางศีลทางธรรม เพราะว่าในยุคนี้ก็ถือว่าหลวงปู่เรา หลวงปู่ชาเรานี่ท่าน มีลูกศิษย์ลูกหามาก ทั้งพระไทยทั้งพระฝรั่ง แล้วก็ ครูบาอาจารย์ที่ ไปต่างประเทศก็มาพูดให้ฟังว่าหลวงปู่ชาดังมากถ้าอยู่ในต่างประเทศ ไป ลูกศิษย์ลูกหาท่านกระจายไปทุกทวีปแล้ว สมกับที่ท่านพูดไว้ว่า พวกท่านทั้งหลายถ้ายึดยึดถือข้อวัดปฏิบัติที่พระที่ที่ที่ท่านพา ทำมาเนี่ย รักษาศีลเป็นเบื้องต้นเนี่ย ฝึกหัดทำสมาธิท่ามกลาง แล้วพิจารณาธรรมทั้งหลายให้เกิดปัญญา ไม่ว่ายุคไหนสมัยไหนท่านก็ไม่อดตายหรอก ท่านจะได้ยอมรับจากสังคมมนุษย์ไม่ว่าชาติไหนภาษาไหน ท่านท่าน ท่านพูดไว้เป็นอมตะวาจา แต่ถ้าเมื่อไหร่พวกท่านทั้งหลายเลิกละข้อวัดปฏิบัติที่ท่านสอนที่ท่านพาทำมาเนี่ย ท่านไม่รับรองก็ไม่แน่ เพราะนั้น ข้อวัดปฏิบัติที่หลวงปู่ชาท่านพาทำมานี่ ไม่เอียงเลยตรงตามศีลตามธรรม ท่านเน้นให้เป็นธรรมทายาท ธรรมทายาทคือเอาเอาเป็นญาติกับทางธรรมเอาข้อวัดปฏิบัตินั่นแหละ เราบวชมาหรือเราไป เข้ารบกราบไหว้ครูบาอาจารย์ก็ฟังเทศน์ฟังธรรมของข้อวัดปฏิบัติของท่านนั่นแหละ เอาข้อวัดปฏิบัติเอาทางธรรม ถ้าไปเอาวัตถุมงคลไปขอเหรียญไปขอพระ ไปขออะไรให้ท่านปลูกเสกให้มันมันมันก็ดีเฉพาะตัว ที่สุดแล้วมันก็ไม่มีลูกศิษย์ลูกหาที่จะนำพาสืบทอดสืบต่ออะไร หลวงปู่ชานี่ท่าน สอนท่านแนะนำท่านให้เทศท่านให้สอนท่านให้ฝึกฝน ที่สุดก็เป็นธรรมทายาท เมื่อท่านจากไปแล้วลูกศิษย์ลูกหาก็ยังเกาะกลุ่มกันอยู่ยังเหนียวแน่น แต่ว่ามันจะไปถึงไหนอันนั้นก็เราก็คาดการไม่ถูกว่า แต่ปัจจุบันทุกวันนี้ก็ถือว่าจะยังเป็นปึกแผ่นแน่นหนาดี อย่างครูบาอาจารย์พามานี่โอ้ หลวงพ่อก็ดีใจด้วยว่าโยมที่มาด้วยก็อบอุ่นว่าโอ้ยครูบาอาจารย์เราพาไปกราบหลวงพ่อนั้นหลวงพ่อนี้ อืมก็ได้รับการต้อนรับอย่างดีตามสภาพของท่าน เนี่ยพลังบุญ ยังไงก็ขออนุโมทนา กับครูบาอาจารย์ที่มากราบเยี่ยม ไอ้ก็อย่างนี้แหละหลวงพ่อในวัดนี่ก็มีโบสถ์มีพระนอนใหญ่ยาวยี่สิบสองเมตรแล้วกำลังสร้างเจดีย์ก็มีศาลาก็มีแค่นี้แหละวัตถุมงคลที่โอวัตถุที่ที่ถาวรวัตถุที่สร้างไว้ในวัด นอกนั้นก็เป็นป่า รวมกันเบ็ดเสร็จก็เก้าสิบไร่ ก็ขออำนวยอวยพร ให้คณะครูบาอาจารย์ศรัทธาญาติโยม เดินทางโดยแคล้วคลาดปลอดภัยบุญ คุ้มกันป้องกันภัย สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรอันตรายทั้งหลายทั้งปวง จงแคล้วคลาดจงพินาศฉิบหายไปด้วยอำนาจพระพุทธด้วยอำนาจพระธรรมด้วยอำนาจพระสงฆ์ศรัทธาโสถีขอความสุขสวัสดีจงมีแก่พวกท่านทั้งหลายทุก ท่านทุกคนเทอญ
กล่าวกับผมก็กราบขอบพระคุณในความเมตตาของ หลวงพ่อนะที่ให้ธรรมะเป็นทานกับคณะศรัทธาญาติโยมเพื่อเป็นข้อคิดเป็นกำลังจิต นะที่จะได้ประพฤติปฏิบัติ ตามหลักของครูบาอาจารย์สืบต่อไปนะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะก็ได้กราบลา หลวงพ่อแล้วก็จะเดินทางไปพักที่วัดป่าคำน้ำบุญนะส่วนญาติโยมท่านใดอยากจะสร้างบารมีนะ สร้างเจดีย์ร่วมกับหลวงพ่อก็เนี่ยเราก็รวมกันแล้วก็ จะได้ อนุโมทนาสาธุนะฉะนั้นต่อไปเดี๋ยวจะได้กราบลาหลวงพ่อกันนะ
เอาไปนี่ก็เลี้ยวขวาออก บ้านนาสวนสวน ไม่ว่าจะไป ช่องนี้ มันบุญมัน
เคยไปไหม สีบุรีเป็นทองเหลือง ยาวงี้แหละโอ้ใหญ่